画外人依旧，似浓淡。
เอ๊ะลูกพ่อ ฮะ หลิงหลง
ไป
หลิงหลงจะเป็นอะไรไป
รีบไป
ไหนจะบอกว่านางไม่เป็นไรไงเล่า
นางถูกคนควบคุมไว้แล้ว
ควบคุม ใครควบคุมนางอ่ะ ใครควบคุมนาง
ผลึกความทรงจำ
แต่นั่น มันของหอเน่นกวงเจ้าไม่ใช่เหรอ หวยเซิงเยี่ยน
หากท่านไม่ไป ก็ช่วยข้าควบคุมนาง หากข้าแต่นางได้ก็มีทางรอด
อ๋อ หลิงหลง ข้าไง พ่อไง เด็กโง่เฮ้ย ทำให้พ่อตกใจเลยเนี่ยฮะ <laughs> หลิงหลง เจ้าได้ยินไหม ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เจ้าฝึกลูกสาวข้าจะร้ายกาจเพียงนี้เชียวเหรอ
นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ
เว่ยเซิงเยี่ยนคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
ทำลายหอเนียนกวง ต้องพานางกลับมาให้ได้
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ้
หนี
พวกเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็รับปากเจ้าไว้ไม่ใช่เหรอว่าจะไม่เป็นอะไร
อย่าเพิ่งพลาดกันได้ไหมแล้วเข้าหนี ไปสิ ทำไงเดียว
เอาถุงผ้าบนกายนางไปนางก็จะฟื้นคืนสติสัมปชัญญะได้
โอ้ หมดเลย หลิงหลง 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 ข้าคือพ่อเจ้าหัวถูซินน่ะหลิงหลงจะได้ยินไหมพ่อกำลังพูดอยู่อ่ะข้าเป็นพ่อเจ้าหัวถูซินไงจะไม่ได้ยินจริงเหรอ หลิงหลง จะได้ยินเสียงข้าหรือเปล่าล่ะ หลิงหลงพวกเรากลับบ้านเถอะนะ พ่อจะพาเจ้ากลับบ้านน่ะ หลิงหลง เฮ้ย เมื่อจาน
บังจาน